สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มสำหรับวันนี้จะให้คุณหมอปาล์มอธิบายเกี่ยวกับแมวที่เป็นเชื้อไวรัสแล้วมาทำหมัน สามารถผ่าตัดทำหมันได้ไหมเผื่อบางคนที่เจอประสบ ปัญหานี้อยู่อยากทำหมันในเพศผู้นะคะสำหรับเชื้อไวรัสตัวนี้ก็จะเป็นโรคประจำตัวของแมว ก็วันนี้คุณหมอปาล์มก็ได้ทำหมันไปแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปผลเกี่ยวกับการทำหมันในแมวที่เป็นโรคประจำตัว บางคนจะกังวลเวลาที่จะ ผ่าตัดวางยาสลบอะไรสักอย่างก็กลัวแมวไม่ฟื้น เชิญคุณหมอปาล์มได้เลยค่ะ
ค่ะก็สำหรับน้องแมวที่ป่วยเป็นโรคเอดส์แมวหรือลิวคีเมียนะคะ หากตรวจเลือดเช็คสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีก็สามารถเข้ารับการผ่าตัดทำหมันได้ตามปกติค่ะ น้องแมวก็ สามารถฟื้นตัวได้ตามระยะเวลาของแมวทั่วๆไปเลยนะคะ ไม่ได้ดูผิดปกติแต่อย่างใด แต่หากว่าน้องแมวที่มีโรคไวรัสเหล่านี้ แล้วมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ เช่นโลหิตจาง อ่อนแอ กินข้าวน้อย หรือว่าติดเชื้ออื่นๆอยู่ ภาวะแบบนี้จะไม่แนะนำให้ทำการผ่าตัดนะคะ ก็ น้องคนนี้ก็ได้รับการผ่าตัดทำหมันเรียบร้อยเนื่องจากมีพฤติกรรมไปฉี่บนผ้าห่มของเจ้าของนะคะทำให้เจ้าของต้องไปซักผ้าบ่อย เจ้าของก็เลยตัดใจนะคะ ไม่รอให้น้องโตไปกว่านี้ก็เลยเพื่อลดพฤติกรรมการฉี่สเปรย์ตามเฟอร์นิเจอร์ เราก็มาลองดูกันค่ะว่าหลังจากทำหมันไปพฤติกรรมเหล่านี้จะลดลงมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ก็สำหรับแมวตัวนี้ก็เป็นแมวลักษณะ โครงสร้างค่อนข้างที่จะใหญ่เป็นแมวพันธุ์ไทยผสม แล้วก็สีดำสนิทเลยสำหรับแมวตัวนี้ก็จะสังเกตบริเวณที่ตาเขาก็จะ เป็นจุดเล็กๆ อันนี้ คุณหมอตรวจแล้วไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขาแบบ มีความรู้สึกปกติหรือว่ายาสลบ ตาเขาก็จะเป็นจุดแค่นี้ จากเจ้าของก็สงสัยมานานว่าทำไมตาเขาไม่วาวหรือว่าตาดำไม่ขยายใหญ่ อันนี้ก็คือสามารถอธิบายได้จากภาวะที่โรคประจำตัวที่เขาเป็นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ในเรื่องของ ภาวะ ลิวคีเมียในน้องแมวนะคะ จะมีความผิดปกติหนึ่งที่เรียกว่าการขยับของม่านตาค่ะ อาจจะขยับไม่ได้เหมือนแมวทั่วไปตามปกติ ซึ่งคุณเจ้าของก็แจ้งว่า น้องมีตาแบบนี้ตลอดเลยค่ะ ไม่เคยตาใหญ่เหมือนกับแมวทั่วไปนะคะ พอเราไปหาข้อมูล อาการของโรคเหล่านี้ก็ มีในรายงานว่าการขยับของพิวๆหรือว่าม่านตาที่ผิดปกติไปก็สามารถเกิดขึ้นได้ในแมวที่มีลักษณะโรคไวรัสลิวคีเมียแทรกซ้อนอยู่ค่ะ ก็เป็นที่มาของน้องคนนี้ว่าทำไมขนาดวางยาสลบน้องแมวทั่วไปตาก็จะขยายหรือม่านตาเปิด แต่คนนี้ก็ยังม่านตาเล็กเหมือนฟินตลอดเวลาตามปกติอยู่นะคะ
ก็สำหรับตัวนี้ก็ มาทำวัคซีนครบตามปกติ และก็วัคซีนหนึ่งที่เจ้าของอยากทำก็คือวัคซีน FeLV ซึ่งตัวตอนแรกตอนที่เขายังเด็กอยู่ประมาณ 2 เดือน ก็ตรวจแล้วครั้งหนึ่งก็พบว่า พบเชื้อที่ปรากฏในเลือด และคราวนี้ก่อนที่เราจะทำหมันเราก็เช็คอีกทีให้ชัวร์ว่าเขาเป็นโรคไวรัส 100% ไหม ก็ตรวจครั้งนี้ก็ผลก็เป็นบวกเหมือนเดิม ก็ยืนยันได้ว่าตัวนี้ก็คือเป็นภาวะโรคติดเชื้อเนื่องจากตัวนี้เจ้าของได้มาจากเหมือนกับเก็บมาเลี้ยงนั่นแหละ แล้วก็ภาวะม่านตาที่เจ้าของถามตลอดเวลาว่าเกิดจากอะไร ก็พอที่จะสรุปสาเหตุคร่าวๆได้น่าจะเกิดจากภาวะโรคติดเชื้อที่เขาเป็นอยู่ ก็เลยทำให้จุดตาดำไม่วาวหรือว่าไม่ขยายจะเป็นขีดๆหรือว่าจุดเล็กๆ ก็ทำให้เป็นที่มาของ คำตอบที่เจ้าของสงสัยมานาน และก็สำหรับท่านไหนที่เลี้ยงแมวอยู่ก็ลองสังเกตประกอบกันด้วย แล้วก็ตรวจทั้งทางแลบที่คุณหมอจะยืนยันได้ว่า แมวของท่าน มีเชื้อนี้ในกระแสเลือดหรือไม่ การตรวจเชื้อไวรัสในแมวตรวจง่ายๆที่คลินิกก็จะเป็นการตรวจแบบคล้ายๆกับตรวจ หยดเลือดลงในสติ๊ปก็จะขึ้นเป็นขีดๆ ถ้า2ขีดก็เชื้อเป็นบวก ถ้าขีดเดียวก็ เป็นลบนั่นเอง สำหรับตัวนี้ตรวจยืนยัน2ครั้งตอนเด็กและก็ตอนที่อายุมากกว่า6เดือน ก็พบว่ายังเป็นบวกอยู่ ก็แสดงว่าตัวนี้ก็คือผลเป็นลิวคีเมีย สิ่งที่ทำได้ก็คือ เลี้ยงเขาด้วยความระมัดระวัง อย่าออกไปต่อสู้หรือว่าไปรับเชื้อเพิ่ม หรือแม้กระทั่งไปกัดตัวอื่น ให้ เชื้อแพร่กระจายไปหาตัวอื่น แล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยในบ้านตัวเอง แค่นี้ก็จะทำให้แมวที่เป็นโรคเชื้อไวรัสมีอายุยืนยาวพอๆกับแมวที่ไม่ได้ป่วยเป็นโรคนี้ สำหรับภาวะการอึฉี่ก็เป็นปกติ การกินเป็นปกติคุณหมอทำแผลให้ก่อนกลับบ้าน แล้วก็ให้ ยาช่วยลดปวด ก็ทำให้แมวสามารถกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติ 100% เหมือนแมวที่ไม่ได้วางยาไม่ได้ผ่าตัด สำหรับทำหมันเพศผู้ก็สามารถที่จะมาทำได้ที่อันยองอยู่ในราคารวมทั้งหมดประมาณ 2,900 บาทสำหรับตัวผู้ และก็ พักฟื้นที่คลินิก 1 คืนทำแผลกินยาก่อนกลับบ้านสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณคลินิกอันยองขอบคุณคุณหมอปาล์มและขอบคุณเจ้าของ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปด้วยภาพน่ารักของน้องนะคะสวัสดีค่ะ